Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอาทิตย์เทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 6 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัค ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระจันทร์เทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 15 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัค ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอังคารเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 8 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัค ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 17 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุมภ์ มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอกต้องพระเคราะห์ ตัวกลางต้องพระเคราะห์ ตัวในต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระเสาร์เทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 10 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุมภ์ มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอกต้องพระเคราะห์ ตัวกลางต้องพระเคราะห์ ตัวในต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพฤหัสบดีเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 19 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุมภ์ มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอกต้องพระเคราะห์ ตัวกลางต้องพระเคราะห์ ตัวในต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพฤหัสบดีเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 19 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุมภ์ มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอกต้องพระเคราะห์ ตัวกลางต้องพระเคราะห์ ตัวในต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
Hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระราหูเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 12 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระศุกร์เทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 21 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระเกศเทวา เสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 9 ปี เวียนรอบในราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัคน์ ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ ตัวกลาง ต้องพระเคราะห์ ตัวใน ต้องพระเคราะห์ ตัวใดใดก็ดี ทั้งพระเคราะห์ปี พระเคราะห์เดือน พระเคราะห์วัน พระเคราะห์ชั่วโมง พระเคราะห์นาที เที่ยงคืนราตรี เคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดี พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.